พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม1ซามูเอลบทที่3ข้อที่13บันทึกว่า ดังนั้นเราจึงบอกเขาว่าเราจะลงโทษพงศ์พันธุ์ของเขาเป็นนิจเพราะความบาปชั่วซึ่งเขารู้แล้วเพราะบุตรทั้งสองของเขาเหยียดหยามพระเจ้าและเขาก็มิได้ห้ามปรามข้อคิดจากพระวจนะความรับผิดชอบของคนที่เป็นพ่อ 1. พ่อคือต้นน้ำของครอบครัว ครอบครัวจะดีหรือร้ายเจริญหรือเสื่อมขึ้นกับพ่อพงศ์พันธุ์ของเอลีรับโทษเพราะเขาบกพร่องในการเป็นพ่อ 2. พ่อที่ดีต้องส่งเสริมให้ลูกยำเกรงพระเจ้า 3. พ่อที่ดีต้องห้ามปรามและจัดการกับความบาปชั่วของลูกของตนคนมีโอกาสที่จะชั่วได้แต่คนที่เป็นพ่อต้องกล้าหยุดยั้งสิ่งนั้นเพราะจะมีผลต่อทั้งพงศ์พันธุ์ของเขาเองขอพระเจ้าอวยพรค่ะ